วันนี้คุณจะซัดเหิงเติบเท่าไหร่ครับ
ก็สักเล็กน้อยนะครับ สัก2 ประตู
จะยิงกี่ลูกครับวันนี้
กะว่ายิงลูกเดียวครับ มันเร็วไป5 วินาที
มั่นใจไหม
น่าจะ
วันนี้ก็ถ้าช็อตเด็ดก็ไม่ต่ำกว่า10 ลูกครับ วันนี้10 ลูกขอเน้นๆ
ไม่เฉพาะคุณเนี่ย
อ๋อขอ2พอครับ2
2ถูกต้องไหม
ครับผมแบ่งเพื่อนยิงด้วย
วันนี้คิดว่าจะทำกี่ประตูครับวันนี้
ขอแฮตทริกแค่นั้นแหละครับ
3ถูกต้อง สำหรับวันนี้ มั่นใจ ว่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงไหมครับ
ได้ยินข่าวแว่วๆว่าเขาจะให้ลงนะครับ เพราะว่าเป็นแมตช์สุดท้ายแล้วครับ
มีความเป็นไปได้นะ
ครับ
คิดว่าจะทำประตูได้ไหม
อ๋อได้ครับ
กี่ประตู
ครับประตูเดียวครับ
ตัวเดียว
ครับ
เตะเข้าโกลตัวเองถูกต้องไหม
โอ้กลัวเขาสิครับ
นะครับและนี่ก็สำหรับ RGH วันนี้ค่อนข้างที่จะมีอะไรแผลงๆนะ เนื่องจากสีเสื้อคล้ายกันนะครับจึงยอมสละ นะสละให้เหิงเติบนะครับใส่ เต็มยศนะฮะส่วน RGH นี่คือผู้เสียสละนะฮะ ปีนเสื้อนะครับ ท่านผู้ชมคงจะเข้าใจความหมายนะคำว่าปีนเสื้อปีนเสื้อใส่นะครับวันนี้ RGH ได้บอลอีกครับ ตอนแรกเริ่มจะว่าหมูนะเริ่มจะไม่หมูแล้วนะครับดูเกมการเล่น RGH ตอนแรกนึกว่าเล่นกับหมูนะรู้สึกว่าจะไม่หมูแล้ววันนี้ เนื่องจากขาดผู้เล่น ไปหนึ่งตำแหน่งนะ ไอ้ตัวเลื้อยไม่มานะครับวันนี้มาแล้วครับ ยิงได้หรือไม่เป็นประตูหรือไม่เข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วประตูหนึ่งนะครับไปแล้วครับ RGH ได้บอลอีกแล้วนะครับ โดยการหลุดนะครับไปทางด้านซ้ายครับเข้าหรือไม่เข้าไม่สามารถผ่านปราการหลังของ เหิงเติบไปได้นะครับลูกนี้เป็นลูกคอร์เนอร์ ปกติแล้วลูกคอร์เนอร์มักจะอาถรรพ์นะสำหรับ RGH คอร์เนอร์ทีไรนี่เป็นประตูทุกที ไม่เข้าครับเข้าซองครับ หลุดไปอีกแล้วครับหลุดไปอีกแล้วติดตามครับเบอร์9ไม่ได้ดังใจเลยเบอร์9บอก ไปแล้วครับ หลุดไป4คนทำประตูได้หรือไม่งงครับมีอาการงงตัวเองครับ กองเชียร์นี่เซ็งมาตามมาเลยลูกนี้ มันอาจจะเป็นเพราะเราถอดเสื้อเล่นกันหรือเปล่านะครับ นี่ฮะลูกน่าจะได้ประตูแต่ว่า เหมือนโดนอาถรรพ์อะไรสักอย่างนะอาจจะเกี่ยวกับ ปิ้นเสื้อนะปิ้นเสื้อเตะซึ่งประเทศไหนๆหรือว่า ในลีกไหนๆของฟุตบอลนี่ ไม่เคยมีใครทำครับมีที่นี่ที่เดียว RGH FC นะครับ เอามาแล้วครับได้บอลมาอีกรอบนะให้มายาวเกินไป ตั้งลำกันใหม่นะครับเอายิงนกครับลูกนี้ยิงนกตกปลาไป สบายๆโกก็ยืนมองเลย สังเกตโกนะ ขี้เพี้ยค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะฮะ ถ้าได้วิ่งนี่คงจะไม่เกิน100 หลานะ super save ครับหอยยาวนะไอ้ก้านยาว super save ฮะลูกเมื่อกี้ เรามาร่วมลุ้นกันนะครับภาวนาถึงพ่อแก้วแม่แก้วนะฮะลูกนี้ ซึ่งฟาวในเขตนะครับ หมายเลข7จะสังหาร RGH ได้หรือไม่ตีเสมอได้หรือไม่ ติดตามนะครับ เรียบร้อยไปอย่างสวยงามครับตีเสมอได้ มันเป็นเพราะกับเสื้อนี่แหละครับ เป็นเพราะกับเสื้อนี่แหละนะครับ RGH ตั้งรับดีลูกนี้ ยิงเข้าไปไม่สามารถผ่านท้องกันตุ้ยนุ้ยของผู้รักษาประตูไปได้ เรียบร้อยครับประตูนี้ RGH ได้ฟาวล์นะครับ จะสังหารโดย เดี๋ยวปรึกษาก่อนว่าเบอร์อะไรจะยิงเป็นเบอร์9นะครับตกลงเป็นเบอร์9นะ จะสามารถทะลุกำแพงไปได้หรือไม่ ครับต้องมาดูกันหลอกนะครับ ไม่มีอะไร ไม่เข้านะครับ super save ได้มุมนะครับ เอาเริ่มสับสนกันเองนะครับระหว่างผู้เล่นแล้วก็ประตูนะครับ สกัดนะครับสกัดศูนย์หน้านะครับ กองหลังสีดานโดนใบเหลืองนะครับลงไปยังไม่ถึงนาทีนะครับโดนใบเหลืองไปกินแล้วนะครับ มาแล้วนะครับเบอร์9ทำได้หรือไม่ซัดเข้าไป super save นะครับปัดออกข้างได้ corner แล้วนะครับ18ลูกแล้วตั้งแต่ได้ corner ไม่สามารถผ่านเสื้อดำไปได้วันนี้เอ๊ะมันเป็นยังไงครับฝีเท้าอาเจียน มันอาถรรพ์เพราะปีนเสื้อนี่แหละ ทุบมาข้าวแล้วทุบมาข้าวแล้ว ฟาวนะครับฟาวนะครับ ลูกนี้ก็ยอมรับนะฮะว่าฟาวจริงโดนอีกหนึ่งเหลืองนะครับสำหรับอาเจตโดนอีกหนึ่งเหลืองนะครับ ไม่สามารถระบุเบอร์ได้ครับเนื่องจากว่า โดนให้กลับเสื้อนะครับ แค่เสื้อก็ไม่เป็นมงคลแล้วนะครับในการลงเล่นในเกมนี้ ไม่รู้คิดกันยังไง ได้ฟาวนะดู หมายเลข7นะฮะจะเป็นมือสังหาร ไม่สามารถผ่านขานยาวเหยียดของประตูได้นะครับ ไม่เน้นจับนะครับโกท่านนี้ไม่ค่อยเน้นจับอ้าวหลุดไปแล้วครับ ไม่สามารถเจาะทะลวงปราการหลังมุ่งสู่ตาข่ายของเหิงเติบได้เลยนะครับ เนื่องจาก บน หมดเหล้าไปหลายขวดนะหมดไก่ไปหลายตัวนะครับสำหรับเหิงเติบ ในการบนบานศาลกล่าวครั้งนี้ ว่าจะเอาชนะอาจีเฮนให้ได้ครับ ไม่รู้กันครับลูกนี้ไม่รู้กันนะเอาหลุดไปแล้วครับหลุดไปแล้วไม่สามารถอีกแล้วครับ มันเป็นไปได้ยังไง นะฮะมันเป็นไปได้ยังไง มันเป็นตะเงินหลายเงึดที่สุดคนพ่อคนแม่เงึดนะครับ ถ้าเล่นอย่างนี้ก็ ต้องเตะตามทุ่งนานะครับถึงจะเหมาะนะครับไม่เหมาะแก่การเตะในสนาม ผ้าใบสีเขียวๆแบบนี้นะฮะถ้าฟอร์มการเล่นแบบนี้ ต้องไปเล่นที่สนามดินนะฮะ เรียบร้อยครับมิดด้ามเลยลูกนี้ มิดด้ามเลย ไม่เข้าอีกแล้วนะครับ super save นะฮะ หมดเวลาการแข่งขันนะ RGH แพ้ไป 3-2 นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ใครก็ไม่เชื่อ แต่มันเป็นไปแล้วนะ เป็นไปแล้ว
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน นั่งรินกินแต่เหล้าขาว กับแกล้มอย่างดีขัวพุทธีกับน้ำตาเรา ฉลองความเศร้าเมาเหล้าข้างหัวบ้านงา อก ชอกช้ำน้ำตาหมดแดงมืออื่นคำแพงแก้มแดงสิเข้าพาขวัญ กับลูกเศรษฐี ดีกรีหนุ่มธนาคารเครื่องไฟในงาน